สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำ mod สำหรับเกม Skyrim นะครับผมสำหรับ mod นี้มีชื่อว่า Static Mesh Improvement Mod นะครับ เป็น mod ที่ปรับปรุงโมเดล สาม มิตินะครับผมของเกมนะครับ เป็นพวกโมเดลแล้วก็ Texture นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Original นะครับผม อันนี้เป็นเวอร์ชันของ mod นะครับ จะเห็นว่ามันก็สวยขึ้นนะครับผม นี่ฮะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีติดตั้งกันนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดจะอยู่ที่ description นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเปิดลิงก์มาแล้วนะครับผมจะอยู่ที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะครับ กด Manual Download นะครับผม แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับผมจะได้ไฟล์นี้มานะครับ จากนั้นเรากลับไปที่โปรแกรม Vortex นะครับผม เราเปิดโปรแกรม Vortex มานะครับ ไปที่ Mod นะครับ ไปที่คำว่า Mod นะครับ เราก็จะไปที่ไฟล์ที่เราเพิ่งดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับผม แล้วก็ลากมาใส่ตรงนี้นะฮะ รอสักครู่นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับผม เราก็เลือกลงทุกอย่างไปเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็ mod เราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สถานะมันก็จะมีเป็น enable กับ disable นะครับผม enable ก็คือตอนนี้ mod มันเปิดอยู่นะครับผม ถ้าเราอยากจะปิด mod เราก็แค่ติ๊กตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นสถานะ disable นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากเปิด mod นะครับผม เราก็กด enable ตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดเกมนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบดูนะครับ ทางซ้ายจะเป็นปิด mod นะครับ ทางขวาจะเป็นเปิด mod นะครับ